ใส่กันตำแตงน้ำปูนะคะได้น้ำปูมานะคะน้ำปูของพี่ที่เพิ่นฝากมาให้แล้วค่ะมา ลุยเลยทุกคน ผักที่เราเก็บลงมาจากสวนล่ะค่ะ ตำแตงน้ำปูนี่สุดยอดเลยพี่น้อง หลายคนได้กินนะคะ อันนี้ผักหวานที่เราเก็บมา สิถ่ายเบิ่งอีพี่กันก่อนนะคะ ผักหวานเกาหลี น้ำตำแตงไหลลงใส่หน่อย ลุย ผักหวาน ม่วนใส่แบบนี้พี่น้อง ออกรสชาติหวานเหมือนของไทยเลยนะคะ แต่มันเป็นเคี่ย ด้วย ม่วนใส่จ้ะ ถ้าตำมะเผ็ดกินได้หลายอยู่พี่น้อง เหมือนหน่อไม้ฝรั่งบ้านเรานะคะคือหน่อไม้ฝรั่งบ้านเฮาเลยพี่น้อง แต่รสชาติ จับกลัวนะคะ นี่แหละถ้าได้กินมือหรอ รู้เรียงเดี๋ยวนึงว่ะ ละ